ตาลุกวาว กิ๊บซี่ สวย และรวยมาก อวดรถสุดหรูที่ราคาชวนอึ้ง ยืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่ไซส์มินิ ตลอดกาลจริงๆสำหรับสาวร่างเล็กสระเอกิโลกรุ๊ปกิ๊บซี่ วนิดา หรือกิ๊บซี่ เกอร์ลี่เบอร์รี่แม้สาวกิ๊บซี่ จะเข้าเลข3แล้ว แต่ความสวย เซ็กซี่กลับไม่เคยลดลงเลย บวกกับสไตล์การแต่งตัวที่ชื่นชอบการใส่กางเกงขาสั้น และเสื้อกล้าม บวกกับหุ่นที่มีอก เอวสะโพก ทำให้เธอดูเด็กไม่เปลี่ยนจริงๆ แถมความตัวเล็กของเธอยิ่งทำให้ดูไม่แก่ไปอีกะกก และไม่ได้มีแค่ความสวยเท่านั้น เพราะสาวกิ๊บซี่ นั้นรวยมากเช่นเดียวกัน เพราะนอกจากจะมีงานในวงการบันเทิงแล้ว เธอยังมีธุรกิจอีกหลายอย่าง ล่าสุด สาวกิ๊บซี่ ก็ต้องทำแฟนๆตาลุกสาว กับภาพที่เธอถ่ายคู่รถหรูคู่ใจ กับป้ายทะเบียนใหม่ ที่สั่งทำเองกับมือคาดว่าราคาไม่เบา แต่ก็เหมาะสมกับรถหรูของเธอจริงๆ เพราะเป็นยานยนต์ในฝันของใครหลายๆคนอย่างโรลรอย ที่ราคาไม่ธรรมดาไม่ต่ำกว่า 8 หลักอย่างแน่นอน